สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยค่ะบ่ายวันนี้ค่ะต้ามีนัดนะคะกับผู้บริหารของเครื่องสำอาง Pheona ค่ะ ซึ่งเป็นเครื่องสำอางที่อยู่ในระบบนาโนนะคะ แล้วก็อยู่ในเมืองไทยกว่า เจ็ด ปีแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันนะคะ แล้วก็ได้สนทนานะคะ กับท่านประธานที่ปรึกษาเครื่องสำอาง Pheona นะคะ ท่านรองศาสตราจารย์ดรสุเทพ เชาวลิตค่ะ และคุณภรสุรีย์ ธนาสิริทิพย์นะคะ ซึ่งเป็นประธานบริษัทค่ะ สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ ขอเรียนถามท่านสุเทพเลยนะคะว่าท่านมองตลาดความงามโดยเฉพาะกลุ่มเครื่องสำอางในปัจจุบันมีแนวโน้มไปทางทิศทางใดคะ
ครับขอบคุณมากครับ ครับถ้าจะพูดถึงตลาดความงามนะครับ
ค่ะ
ตลาดเครื่องสำอางนั้น ก็อยากจะเรียนทุกท่านว่าเป็นตลาดที่ยังกว้างไกล ด้วยวิถีชีวิตหรือเรามักจะเรียกว่าไลฟ์สไตล์ของคนยุคใหม่เนี่ย ก็จะเป็นคนเมืองมากขึ้น ออกไปทำงานนอกบ้านมากขึ้น
ค่ะ
นี้ด้วยสังคมในยุคปัจจุบันจะเห็นว่า ภาวะของฝุ่นก็ดีนะครับ แดดหรือฝนลมหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ก็ดีนะครับ
ค่ะ
ก็จะเกิด ภาวะที่จะเป็นมลพิษมากขึ้น เพราะฉะนั้นความจำเป็นที่สุภาพสตรีนั้นต้องดูแลสุขภาพของตัวเองนะครับ ก็จะมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
นะครับ ประกอบกับผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางในยุคใหม่เนี่ยเราจะเห็นว่าเครื่องสำอางนั้นได้ปรับตัวในเชิงคุณภาพนะครับ แม้กระทั่งสุภาพบุรุษเครื่องสำอางก็สามารถตอบสนองได้นะฮะที่เหมาะสมกับคนทุกเพศทุกวัยครับ
อืม ค่ะท่านดรสุเทพคิดว่าผู้บริโภคสมัยนี้นะคะสมัยปัจจุบันนี้แบบฉลาดในการเลือกบริโภคอย่างไรบ้างคะ
ครับในเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็จะเห็นว่ายุคนี้เป็นยุคของข้อมูลข่าวสารนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผู้บริโภคนั้นจะบริโภคข้อมูลข่าวสารในภาพกว้าง ข้อมูลข่าวสารของเครื่องสำอางจะเห็นว่าไปทั่วทุกทิศทุกช่องทางนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นโฆษณาทางทีวีทางสื่อนะโฆษณาทางหนังสือพิมพ์ แม้กระทั่งมือถือซึ่งขณะนี้เนี่ยนะฮะผมเข้าใจว่าทุกคนก็ถือมือถือนะครับ
ค่ะ
เพราะนั้นข้อมูลต่างๆทั้งหลายเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะปกปิดได้นะครับในเครื่องในเรื่องของเครื่องสำอาง เพราะฉะนั้นผู้บริโภคเนี่ยจะรับข้อมูลข่าวสารเหล่านี้เนี่ยเข้าไป
ค่ะ
ทีนี้พฤติกรรมของผู้บริโภคเดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนไป สมัยก่อนเนี่ยเรามักจะเห็นว่าผู้บริโภคนั้นพอซื้อเครื่องสำอางเนี่ยก็มักจะคิดถึงแบรนด์เนมคิดถึง
อืมใช่ค่ะ
ยี่ห้อนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ผู้บริโภคฉลาดขึ้นนะครับว่า คุณภาพนั้นสำคัญกว่า ความเหมาะสมกับผิวพรรณของตัวเองนั้นสำคัญกว่า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผู้บริโภคนั้นจะเปรียบเทียบเครื่องสำอางทั้งด้านคุณภาพ ทั้งด้านราคา ด้านความเหมาะสมกับ ตัวเองนะครับ เฉพาะคุณลักษณะเฉพาะของตัวเอง เพราะนั้นเนี่ยนะฮะขณะนี้ผู้บริโภคนั้นฉลาดที่จะบริโภคสินค้าที่มีคุณภาพนะครับมากกว่าแบรนด์เนมครับ
อืม ก็ได้รับฟังเคล็ดลับดีๆไปแล้วนะคะจากดรสุเทพนะคะนะคะส่วนตอนนี้ค่ะขอเรียนถามท่านประธานกรรมการคุณภรสุรีบ้างนะคะว่าเครื่องสำอาง Pheona ค่ะทำไมต้องใช้ Nano Techonology ในการผลิตด้วยคะ
ค่ะขอบคุณนะคะ ค่ะอันนี้เครื่องสำอางของเรานะที่ต้องใช้ Nano Techonology มาผลิตนี่เพราะว่า จริงๆแล้วเป็นความต้องการของผู้บริโภคมากกว่านะเพราะว่าผู้บริโภคส่วนใหญ่เนี่ยมักจะใจร้อนนะคะต้องการอยากจะสวยเร็ว
อ๋อ ใช่ค่ะเห็นด้วย
ค่ะ แล้วสวยเร็วยังไม่พอยังต้องการต้องปลอดภัยด้วย
<laughs> ใช่ค่ะ
ค่ะฉะนั้น Pheona ของเราเนี่ยนะจึงได้ นำการสกัดสมุนไพรจากธรรมชาตินะเข้ามาสู่กระบวนการผลิต
ค่ะ
Nano Techonology นะคะ
ค่ะ
แล้วซึ่ง Pheona ของเรานี่ก็เป็น Nano Techonology ที่มาจากประเทศญี่ปุ่น
อืม
ค่ะซึ่งญี่ปุ่นนี่เป็นต้นตำรับ ในการคิดค้นและวิจัยนะคะผลิตภัณฑ์แล้วรวมทั้งเป็นประเทศที่มีมาตรฐานในการผลิตสินค้าค่ะ
ค่ะ
พี่คิดว่าในปัจจุบันนี้นะคะเครื่องสำอางที่มีสารเคมีที่มีอยู่ในท้องตลาดเนี่ย
ค่ะ
ก็เป็นที่ไม่ยอมรับกับผู้บริโภคแล้วนะคะเพราะว่าผู้บริโภคทุกวันนี้ก็ย่อมจะได้เห็นโทษและพิษภัยต่างๆซึ่งเราจะเห็นได้ทั่วๆไปบางคนก็มีใบหน้าที่เสียไปเลยนะคะเป็นฝ้าถาวรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
หรือกระทั่งอาจจะมีโรคภัยต่างๆภายในร่างกายที่เกิดขึ้นเพราะสิ่งพวกนี้อาจจะแทรกซึมตามร่างกายเราได้
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้น Pheona ของเราเนี่ยนะคะก็เป็นเครื่องสำอางที่ผ่านการตรวจจากอย.มีใบรับแจ้งจากอย.เรียบร้อยทุกชนิดเลยค่ะค่ะ
อืม ได้ฟังอย่างนี้แล้วนะคะแสดงว่าปลอดภัยแน่นอนนะคะแล้วก็ได้รับสาระดีๆแง่คิดดีๆความรู้นะคะเกี่ยวกับเรื่องเครื่องสำอางไปเยอะเลยทีเดียวนะคะก็ต้องขอรบกวนอีกแน่นอนนะคะคราวหน้าค่ะแต่วันนี้นะคะต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะสำหรับ
ครับยินดีครับ
รองศาสตราจารย์ดรสุเทพ เชาวลิตนะคะแล้วก็คุณภรสุรีนะคะธนาสิริทิพย์ในวันนี้เป็นอย่างยิ่งค่ะและคราวหน้านะคะเราจะมีอะไรมาอัปเดตนะคะสาระดีๆต้องรอติดตามค่ะสำหรับวันนี้เราสามคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ